สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ ปีนี้นักเรียนจะได้พบกับครูนะคะในห้องเรียนวิทยาศาสตร์ชั้นป สาม นะคะครูชื่อครูปวีณาแสนเรืองค่ะ นะคะเราจะได้เรียนเริ่มเรียนกันในบทนี้นะคะเราจะได้ศึกษากันเรื่องเกี่ยวกับอะไรมาดูกันค่ะ อ่านะคะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับอากาศและชีวิตสัตว์นะคะเมื่อนักเรียนเรียนจบแล้วเนี่ยนักเรียนจะสามารถระบุส่วนประกอบต่างๆของอากาศบรรยายความสำคัญของอากาศได้นะคะและก็ผลกระทบของมลพิษทางอากาศต่อสิ่งมีชีวิตนะคะนำเสนอแนวทางปฏิบัติตนในการลดมลพิษทางอากาศ อธิบายการเกิดลมและ บรรยายเกี่ยวกับประโยชน์และโทษของลมด้วยนะคะ ต่อไปนี้นะคะเรามาดูเรื่องของอากาศนักเรียนทราบไหมคะว่าอากาศ มีส่วนประกอบอะไรบ้าง อากาศนั้นจะประกอบไปด้วยก๊าซชนิดต่างๆนะคะอันได้แก่ก๊าซที่เยอะที่สุดก็จะเป็นไนโตรเจนนะคะต่อไปก็เป็นออกซิเจนนะคะ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อาร์กอนและก๊าซอื่นๆนะคะซึ่งก๊าซอื่นๆนี้ก็ได้แก่ ไอน้ำนะคะซึ่งไอน้ำเนี่ยจะสามารถที่จะ เป็นอากาศที่ไม่คงที่ ก็อย่างเช่น ในบริเวณที่เป็น แหล่งความชื้นไอน้ำก็จะเยอะใช่ไหมคะใกล้ๆแหล่งน้ำก็จะมีไอน้ำเยอะซึ่งไอน้ำก็จะเป็นส่วนหนึ่งของอากาศ ใช่ไหมคะ ค่ะต่อไปนักเรียนชมคลิปเกี่ยวกับอากาศได้เลยนะคะ
ความสำคัญของอากาศและส่วนประกอบของอากาศ
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ จากครั้งที่แล้วเพื่อนๆก็ได้รู้ไปแล้วนะครับว่าอากาศจะมีอยู่ทุกหนทุกแห่งทั้งรอบตัวเราและในร่างกายของเราตลอดจนตามที่ว่างในสิ่งต่างๆซึ่งเรามองไม่เห็นแต่เราสามารถที่จะสัมผัสได้ครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
ถ้าเพื่อนรู้จักตัวผมกันแล้ววันนี้ผมมีคำถามอยากจะถามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆเคยเห็นอากาศกันหรือไม่ ถูกเลยครับเพราะอากาศจะเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นแต่เราสามารถที่จะรู้สึกได้เอ๊ะแล้วเราจะรู้สึกถึงอากาศได้ยังไงล่ะ เพื่อนๆลองยกมือโบกมือไปมาบริเวณใบหน้าตัวเอง เพื่อนๆรู้สึกยังไงบ้างครับ เพื่อนๆทุกคนรู้สึกเหมือนกันไหมครับว่าเหมือนมีสิ่งหนึ่งมาปะทะที่ใบหน้าแล้วสิ่งนั้นก็คืออากาศนั่นเองครับ ตัวผมที่พองโตอย่างนี้ก็เพราะเกิดจากอากาศเช่นกันครับเพื่อนๆจะสังเกตได้จากขณะที่เพื่อนๆเป่าลูกโป่งลูกโป่งก็จะพองโตขึ้นเรื่อยๆสิ่งที่อยู่ในลูกโป่งและดันให้ลูกโป่งขยายใหญ่ขึ้นจนเป็นเหมือนตัวผมตอนนี้ก็คืออากาศครับ อากาศมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตเพราะสิ่งมีชีวิตทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ก็ต้องใช้อากาศในการหายใจนอกจากนี้แล้วพืชยังใช้อากาศในการสร้างอาหารด้วยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงอีกด้วย
ช่วงนี้ชี้แนะ
น้องๆรู้หรือไม่ว่าถ้าคนเราขาดอากาศประมาณ ห้าถึงหก นาที อาจจะทำให้เราเสียชีวิตได้
ตอนนี้เพื่อนๆคงอยากรู้กันแล้วล่ะสิครับว่าอากาศมีส่วนประกอบอะไรงั้นลองมาทำการทดลองง่ายๆนี้ดูนะครับ อุปกรณ์การทดลองก็จะมีแผ่นใสครับ ส่วนวิธีการทดลองนั้นเริ่มแรกให้เพื่อนๆสังเกตแผ่นใสจากนั้นให้เป่าลมใส่แผ่นใสแล้วให้เพื่อนๆสังเกตการเปลี่ยนแปลงบนแผ่นใสครับ จากการทดลองเพื่อนๆจะพบว่าหลังจากเป่าลมที่แผ่นใสจะทำให้แผ่นใสเป็นฝ้าที่เป็นอย่างนั้นก็เนื่องมาจากลมที่ออกจากปากไปปะทะกับแผ่นใสที่เย็นกว่าไอน้ำที่มีอยู่ในลมหรืออากาศที่เราได้เป่าไปจะควบแน่นเป็นละอองน้ำเล็กๆเกาะที่แผ่นใสและทำให้เกิดฝ้าครับ หลังจากที่เพื่อนๆได้ทำการทดลองนี้ไปแล้ว เพื่อนๆจะพบว่าไอน้ำจะเป็นส่วนประกอบหนึ่งที่อยู่ในอากาศครับ แต่นอกจากนี้อากาศยังมีส่วนประกอบอื่นๆอีกด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังครับ อากาศที่อยู่รอบๆตัวเรานี้จะประกอบไปด้วยแก๊สไนโตรเจน ออกซิเจน คาร์บอนไดออกไซด์ ไอน้ำและอื่นๆครับ ซึ่งจากแผนภาพนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าในอากาศจะมีแก๊สไนโตรเจนมากที่สุดครับ และแก๊สที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของเราก็คือออกซิเจนครับ
เรามาเล่นเกมคลายเครียดกันดีกว่านะคะ โดยให้น้องๆเลือกยิงส่วนประกอบของอากาศให้ถูกต้อง ข้อใดเป็นส่วนประกอบของอากาศ
เพื่อนๆครับ นอกจากแก๊สต่างๆที่เพื่อนๆได้รู้ว่ามีอยู่ในอากาศไปแล้ว ยังมีอะไรปะปนอยู่ในอากาศอีกบ้าง ซึ่งเราจะมาทำการทดลองกันดูนะครับ สำหรับอุปกรณ์การทดลองก็จะมีกระดาษแข็ง เทปใส เชือก แว่นขยาย ส่วนวิธีการทดลองให้น้องๆนำกระดาษแข็งมาเจาะให้เป็นช่อง จากนั้นนำเทปใสมาติดระหว่างช่องที่เจาะไว้ แล้วนำไปแขวนที่ต่างๆ ทั้งในและนอกห้องเรียน เป็นเวลา สองถึงสาม วัน จากนั้นใช้แว่นขยายส่องดูบริเวณเทปใสและบันทึกผล จากผลการทดลองน้องๆจะพบเห็นฝุ่นละอองเกาะอยู่ที่เทปใส ซึ่งแสดงว่าในอากาศก็จะมีฝุ่นละอองปะปนอยู่ด้วยครับ
ช่วงนี้ชี้แนะ
น้องๆรู้หรือไม่ว่า อากาศที่มีฝุ่นละอองปะปนอยู่มาก จะมีผลต่อสุขภาพของมนุษย์ โดยเฉพาะระบบหายใจของมนุษย์ เช่น ไอ จาม ภูมิแพ้ ผื่นคัน ดังนั้นเราจึงหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝุ่นละอองมาก เช่น บริเวณที่มีการก่อสร้าง บริเวณโรงงานอุตสาหกรรม และบริเวณท้องถนนที่มีการจราจรติดขัด เป็นต้นค่ะ เมื่อเราสูดอากาศที่มีฝุ่นละอองเข้าไป โดยจะเกิดอาการระคายเคืองขึ้นตามส่วนต่างๆของระบบทางเดินหายใจ ซึ่งขึ้นอยู่กับขนาดของฝุ่นละออง โดยฝุ่นที่มีขนาดใหญ่ ร่างกายจะดักไว้ได้ที่ขนจมูก ส่วนฝุ่นที่มีขนาดเล็กนั้น สามารถเล็ดลอดเข้าไปในระบบหายใจ ทำให้ระคายเคือง แสบจมูก ไอ จาม มีเสมหะ หรือมีการสะสมของฝุ่นในถุงลมปอด ทำให้การทำงานของปอดเสื่อมลงได้ค่ะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนรู้ถูกรู้ผิด
ได้เวลาที่เราจะมาทดสอบความรู้กันแล้วนะคะ โดยการให้น้องๆเลือกถูก หน้าข้อความที่ถูก และเลือกผิด หน้าข้อความที่ผิดค่ะ อากาศเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นแต่เราสัมผัสได้ อากาศจะมีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิต เพราะสิ่งมีชีวิตทุกชนิดใช้อากาศในการหายใจ ซึ่งอากาศจะประกอบไปด้วยแก๊สไนโตรเจน ออกซิเจน คาร์บอนไดออกไซด์ ไอน้ำ และอื่นๆ ในอากาศจะมีแก๊สไนโตรเจนมากที่สุด และแก๊สที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของคน สัตว์ และพืชก็คือ ออกซิเจน ส่วนพืชใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในการสร้างอาหารด้วยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงค่ะ
วันนี้เวลาของเราก็ได้หมดลงไปแล้ว ก่อนจากกันอย่าลืมหมั่นทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ
ค่ะ เมื่อเราสรุปแล้วนะคะ อากาศมีประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ ให้เรียนทบทวนนะคะ จากคลิปได้เลย แล้วนักเรียนหยิบสมุด แบบฝึกหัดมาเลยค่ะ หนังสือแบบฝึกหัดที่ครูแจกไปนะคะ เราก็จะมาศึกษากันเลยอ่านักเรียนเจอหน้านี้นะคะ นักเรียนสำรวจความรู้ก่อนเรียนกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ เขาจะให้นักเรียนขีดถูกคำตอบนะคะ ขีดคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ขีดหน้ากระดาษไปเลยนะคะ นักเรียนทำลงในหนังสือเลยนะคะ หน้า สี่สิบสี่ ค่ะ อ่า ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแบบฝึกหัดหน้า สี่สิบหก ค่ะ และสุดท้ายคือหน้า สี่สิบเจ็ด นะคะ อันนี้คือนักเรียนสามารถที่จะศึกษาและทำ แบบฝึกหัดตรงนี้ได้นะคะ เราก็จะไปพบกันให้นักเรียนทำให้เสร็จนะคะ แล้วก็ศึกษาในคลิปต่อไปนะคะ เราก็จะพบกันในบทเรียนต่อไป สวัสดีค่ะ